สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ลูกอม ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับ ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นี่ ผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูลูกหรือสองลูกแล้วเนาะ ลูกนี้ก็คือลูกที่สามนะ สำหรับลูกอมหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยผมเคยพูดไว้ว่า ลูกอมหลวงพ่อทับเนี่ยถ้าจะมีไม่มีรอยตัดช่อเนาะ อืมผมดูดูหลายรอบแล้วเนาะมาส่องดูหลายรอบแล้วก็ไม่ไม่ปรากฏรอยตัดช่อเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาสร้างสร้างแบบไหนเหมือนกันเนาะ อืมก็มีมีดูเหมือนว่าจะมีรอยตะไบดูมีมีอะไรบ้างนะเพียงแต่ว่ารอยตัดช่อจริงๆจังๆเนี่ยไม่ไม่ปรากฏเห็นเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างยังไงนะครับ ครับผม สำหรับ ประวัติหลวงพ่อทับวัดทองนี่มีคนประมาณการว่าท่านเกิดปีสองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้านะเออสองพันสามร้อยแปดสิบเก้านะขอโทษนะครับอาจจะพูดผิด เอ่อมีคนประมาณการไว้ว่าหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ย ท่านเกิดเมื่อปีสองพันสามร้อยแปดสิบเก้านะครับ เอ่อตอนที่ท่าน มีชีวิตอยู่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดอนงค์นะครับ เอ่อท่านเป็นพระลูกวัดนะเป็นพระลูกวัดส่วนที่เป็นเจ้าอาวาสวัดอนงค์ที่ที่ท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะก็คือ สมเด็จพุทธาจารย์นวมวัดอนงค์นะเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะ ครับผมเอ่อ แล้วก็มามรณภาพหลวงพ่อทับวัดอนงค์นี่มามรณภาพปีสองพัน สี่ร้อยแปดสิบนะครับเกิด สองพันสามร้อย แปดสิบเก้านะครับแล้วก็มามรณภาพปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเนาะก็มีอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีนิดๆนะครับผมขอโทษนะครับรู้สึกว่า <coughs> ดูเหมือนว่าอากาศเปลี่ยนจะเป็นหวัดอีกแล้วครับผมเอา ก็ก็ประวัติคร่าวๆของท่านก็น่าจะประมาณนั้นนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงค์นี้ท่านได้สร้างพระปิดตาที่มีมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นพระปิดตาติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะประเทศไทยด้วยนะพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับผม ซึ่งมีความโด่งดังแล้วก็มีคนเสาะแสวงหาแล้วก็หายากนะแล้วมีราคาแพงนะครับผม ก็ ก็สมควรที่จะหายากนะเพราะว่าพระพระท่านก็คือใช้ใช้ดีประสบการณ์สูงนะประสบการณ์สูงแล้วก็ พอติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระพระปิดตาเนื้อโลหะก็มีคนเสาะแสวงหากันเยอะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ นอกจากพระปิดตาที่ท่านสร้างเอาไว้ที่เห็นเห็นกันทั่วๆไปก็จะมีลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับผม วิธีการวิธีการดู เอ่อลูกอมหลวงพ่อสิทธิ์เอ่อหลวง ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นี่ก็คืออย่างที่ผมเคยบอกก็คือ ลูกอมหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยดูดูดูเผินๆแล้วเขาเหมือนจะเป็นเบ้าประกบนะเบ้าประกบแต่แต่ที่ผมสงสัยก็คือ ผมไปไล่ส่องดูแล้วมันไม่ไม่มีรอยตัดช่อนะครับผมไม่มีไปส่องดูแล้วเนาะ ไม่มีรอยตัดช่อเท่านั้น วิธีการสร้าง ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดวัดอนงค์เนี่ยก็ อาจจะ สร้างขึ้นมาคล้ายๆกับ ลูกลูกอมแร่บางไผ่นะครับผมหลวงปู่จันทร์วัดวัดโมลีนะครับลูกอมแร่บางไผ่เนาะก็อย่างที่ผม เคยอธิบายเกี่ยวกับการสร้างลูกอมแร่บางไผ่เอาไว้ก็คือเขาเอาโลหะมาหลอม เอามาหลอมใส่เบ้านะมาหลอมใส่เบ้าเสร็จปุ๊บโลหะหลอมเหลวเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาเฉพาะนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทำเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาเฉพาะก็คือเจาะ เจาะ ใต้ เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือที่ว่าก็คือทำคล้ายๆเป็น ครีมหรือเป็นตัวคีบนะครับเจาะเจาะใต้ตัวคีบทั้งสองด้านเนี้ยเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็ไปจับ ไปจับเนื้อโลหะหลอมเหลวขึ้นมาแล้วก็ไป เอาไปทิ้งใส่น้ำแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ วิธีการสร้างพระเอ่อวิธีการสร้างลูกอม เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงหลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยเพราะเพราะว่าสาเหตุที่ผมพูดอย่างนั้นก็คือมัน มันเป็นเบ้าประกบก็จริงอะแต่ว่ามัน มันไม่มีรอยตัดช่อนะไม่มีรอยตัดช่อมันไม่มีรอยประกบของโลหะนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะ สำหรับวิธีการ ดู ดูอ่าลูกอม เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็คือขอโทษทุกท่านนะครับไฟกระพริบอีกแล้ว สงสัยเป็นหน้าร้อนเราก็ใช้ไฟกันเยอะนะไฟกระพริบไฟตกนะ แล้วก็พริบอยู่อยู่ดวงเดียวที่ผมทำงานเนี่ย <laughs> ดวงอื่นก็ไม่กระพริบนะครับขอโทษทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับผมไฟกระพริบนะครับไฟไม่ไม่น่าจะพอนะครับผม วิธีการดูก็คือลูกอมหลวงพ่อลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับอนงวัดอนงค์เนี่ยผมจะดูหลุมนะครับหลุม หลุมนี่ก็คือได้มาจากเซียนท่านหนึ่งที่ท่านที่ท่านสอน สอนวิธีการดูหลุมพวกพระรูปหล่อเหรียญหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอานำมาใช้นะครับก็ปรากฏว่า ดูหลุมใช้ได้ผลนะครับดูหลุมใช้ได้ผลเนาะ อ่าดูหลุมผมผม จับลูกอมเนื้อโลหะต่างๆเนี่ยขึ้นมานี่ผมจะดูหลุมไว้ก่อนเนี่ย <laughs> ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับผมก็จับขึ้นมาดูหลุมมาก่อนเลยนะ ในหลุมนั้นก็มี ก็มีความเก่าธรรมชาติความเก่าหลงเหลืออยู่เนาะอย่างเช่นพวกเอ่อ ถ้าเป็นรูปหล่อเหรียญหล่อก็จะมีพวกคราบเบ้าพวกสนิมเบ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่อยู่ในหลุมนะครับผมก็สามารถศึกษาในนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกอมเรียบๆแบบนี้อย่างที่บอกสมัยก่อนผมไม่จับเลยนะไม่รู้ว่าจะดูอะไรนะครับ อาจจะดูลวดลายจะดูอะไรก็ดูอะไรไม่ได้เลยครับสมัยก่อนนี่ผมไม่จับเลยเนาะแต่พอเซียนมีพอไปดูคลิปเซียนท่านหนึ่งท่านท่านเขาบอกไว้ให้ดูหลุมนะถ้าเกิดเป็นรูปหล่อเหรียญหล่อให้ดูหลุมเนาะ ผมก็เลยเอา เอาวิธีการดูหลุมมาใช้กับไอ้พวกลูกอมเนื้อเนื้อเนื้อโลหะนะเนาะก็ปรากฏว่าใช้ได้จริงๆนะครับใช้ได้จริงๆสำหรับวิธีการดูหลุมเนาะ อาจจะหลุมเล็กหลุมใหญ่ดูดูได้หมดนะครับดูได้หมดเนาะ ขอโทษนะครับผม ครับผมย้ำนะครับวิธีการวิธีการสร้างเอ่อ วิธีการสร้างลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยก็คือผมคาดการไว้ว่า ผมคาดการไว้ว่าแบบนี้นะครับ เอ่อเนื่องจากเขาไม่มีรอยตัดช่อเนาะไม่มีรอยตัดช่อแต่ว่าจะมีลักษณะคล้ายๆเบ้าประกบแต่ว่าไม่มีรอยตัดช่อเนาะผมคาดการเอาไว้ว่านะครับแต่ว่าทุกท่านก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการคาดการณ์เนาะ ผมคาดการณ์เอาไว้ว่า วิธีการสร้างลูกอม เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์เนี่ยก็จะไปไปคล้ายๆการสร้างลูกอมแร่บางไผ่ของ ของหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับก็คือเอาโลหะไปหลอมเอาโลหะไปหลอมพอโลหะหลอมหลอมกลายเป็นของเหลวเสร็จปุ๊บก็ทำเครื่องไม้ขึ้นมาเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาเฉพาะ คือคือทำคล้ายๆครีมนะขึ้นมาเฉพาะแล้วก็เจาะหลุมเอาไว้ทั้งสองด้านนะครับก็ใช้คีบ เนื้อโลหะหลอมเหลวขึ้นมาใช้คีบเนื้อโลหะหลอมเหลวขึ้นมาทีละลูกแล้วก็ไปหย่อนใส่น้ำคีบขึ้นมาแล้วก็ไปหย่อนใส่น้ำคีบขึ้นมาก็ไปหย่อนใส่น้ำแบบนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นเนาะเพราะว่าก็อย่างที่บอกมันไม่มีรอยตัดช่อนะครับ ลูกอมหลวงพ่อ ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์นะครับจะน่าจะสร้างคล้ายๆหลวงลูกอมแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับเพราะคือมันไม่มีช่อนะครับผมถึงคาดการไว้แบบนั้นเนาะ วิธีการดู ลูกอม เนื้อโลหะทั่วๆไปนะก็คือ ดูดูจากหลุมเนาะ อย่างที่ผมบอกบอกเอาไว้ก็คือ ดูในหลุมนะดูในหลุมหาผมผมหยิบขึ้นมานี่ผมหาหลุมส่องไว้ก่อนเนี่ย <laughs> ผมหาหลุมส่องไว้ก่อนเนี่ยเนาะ อืมถ้าเกิดองค์เอ่อถ้าเกิดลูกไหนมีหลุม ใหญ่ๆหน่อยยิ่งดีเลยครับหลุมใหญ่ๆนี่ยิ่งดีเลยมันมีอะไรดูเยอะแยะอยู่ในหลุมนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเรียบเรียบไปแล้วอย่างองค์เนี้ยครับมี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 อาการเรียบจัดเลยครับหลุมเหลิมก็ไม่ค่อยมีเนาะ ผมก็ ตัดสินใจอยู่นานนะครับอยู่นานแต่ เผอิญมันมีรอยรอยกระเทาะอยู่นิดนึงนะครับถึงถึงตัดสินใจได้ว่าว่าแท้หรือเก๊เนาะ ก็คือ ประมาณนั้นเลยนะองค์องค์นี้ผมตัดสินใจนานมากนะครับคือเอ่อลูกเนี้ยผมได้มาประมาณ หลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนแล้วเนาะ รู้สึกจะกลายเป็นได้มาตั้งแต่กลางปี หกเจ็ดนะครับ กลางปีหกเจ็ดเนาะ ก็ข้ามมาอีก ปีพศหนึ่งเลยถึงถึงมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะก็คือตัดสินใจยากมากสำหรับลูกอมลูกนี้นะคือเขาเรียบเขาเรียบมากเลย หลุมเหลิมไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับผม ผมก็พยายามส่องก็หลุมหลุมนี้ก็เล็กเหลือเกินนะครับ ก็เลย ดูยากหน่อยครับสำหรับสำหรับลูกนี้นะครับ เพราะว่าหลุมไม่ค่อยมีให้เห็นเนาะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงค์มาให้ทุกท่านดูกันเป็นเป็นลูกอมที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับสำหรับลูกอมเนื้อโลหะเนาะก็น่าจะเป็นถ้าเป็นประเภทลูกอมเนื้อโลหะเนี่ยก็น่าจะ ลองลองหลวง ลูกอมและบางไผ่นะครับลองลองหรือเท่ากับหลวงพ่อเออลูกอมและบางไผ่ของหลวงปู่จันทร์วัดโมลีเลยเนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ